นี้เดี๋ยวลูกหมีมาช่วยสอนการที่จะออกทริปใช่ไหม
สวัสดี
แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆใช่ไหม
ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ท่าทางเบื้องต้นที่เราที่คนออกทริปทุกคนจะต้องรู้ ถ้าสมมติผู้ชมเป็นคนขับรถยนต์หรือว่าขับขี่อยู่บนท้องถนนดูตามนะคะ แล้วก็จะได้แบบเข้าใจสัญลักษณ์พวกเราไปด้วยว่าพวกมอเตอร์ไซค์เวลาเขาออกทริปเขาทำท่าทางอย่างเงี้ยคืออะไร
อ่ะอันแรกเลยครับ
ค่ะ
อะไรดี
ก็ผู้ขับขี่อ่ะเขาก็จะขี่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมด้านขวาเป็นคันเร่ง เพราะฉะนั้นถ้ามีอุปสรรคทางด้านขวา เขาจะใช้เท้าค่ะทำท่าถีบทำท่าถีบอย่างนี้ก็คือมีอุปสรรคหรือมีสิ่งกีดขวางทางด้านขวา แต่ถ้าเป็นด้านซ้าย มีอุปสรรคมีสิ่งกีดขวางเขาจะชี้ ชี้นี่คือสิ่งกีดขวาง ตัวจะตรงอยู่เพราะว่าขับรถนะคะ แล้วก็ถ้าจะเลี้ยวขวาท่านี้ค่ะ เลี้ยวซ้าย ชะลอ ชะลอ ช้า หรือเบรก เบรกจะเป็นกำปั้นเดียวเลยชัดเจน อ่ะ แล้วก็ถ้าพื้นมีอุปสรรค มีอุปสรรคที่พื้นจะสองข้าง มีอุปสรรคที่พื้นสองข้าง หรือว่าพื้นลื่น พื้นลื่น จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้ากลับรถ กลับรถก็จะหมุนหัว หมุนหัว อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเขาชูนิ้วเดียว ก็คือแถวตอนเรียงเดี่ยว แต่ถ้าเขาชูสองนิ้ว ไม่ใช่สู้ๆนะคะ สองนิ้วคือสองแถว มอเตอร์ไซค์จะขึ้นคู่กันมาเป็นสองคัน
หมดยัง หมดแล้วเหรอ
นะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ครบแล้วนะ
<laughs>
ครบแล้ว
โอเคครบแล้ว ขอบคุณมากเลยลูกหมีขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะ เก็บไว้เป็นความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ลูกหมีอยู่ที่ Power Station พระรามเก้านะคะ ก็อย่าลืมมาทดลองขับขี่ Demo Day ที่สนาม MSP สุวรรณภูมินะคะ สวัสดีค่ะ